สวัสดีครับ ผม Chawalit กระบี่มือหนึ่งรถยนต์สองครับ วันนี้มีรถ SUV ที่น่าใช้หนึ่งลำนะฮะมานำเสนอท่านนะครับ เป็นรถค่าย MAZDA CX-5 ครับเพื่อนๆครับ กับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเพื่อนๆครับ รถคันนี้ปี 18 นะครับ CX-5 ตัวท็อปที่สุดตัว SP เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ป้ายแดงล้าน5ล้าน6วันนี้ราคาเขาหล่นมาเยอะมากๆนะครับ น่าสนใจจริงๆนะฮะ เหลือครึ่งราคาเท่านั้นเองนะฮะ 749,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 749,000 บาทกับเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลน่าใช้มากๆ เป็นรถ SUV ที่ขับดี นุ่มนวลเกาะถนน ใหญ่โตมโหฬารนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับ หน้าตาหล่อดูดีมีเสน่ห์นะครับ กับเจ้า CX-5 คันนี้นะเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับเพื่อนๆครับ หล่อมากนะครับ 77,000 กิโลแท้ๆครับเพื่อนๆฮะ รถคันนี้สวยมากใหญ่มาก ออปชั่นมาเต็มๆ ได้ลำโพง Bose นะครับ แล้วก็ภายในนะฮะได้หนังอย่างดีนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ครับ ออปชั่นเพียบเบาะไฟฟ้ามี memory 2 จุดครบถ้วนเลยนะฮะใครอยากได้มาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะฮะสวยน่าใช้ขับดีกุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับ ด้านหลังก็ใหญ่โตมโหฬารเลยเพื่อนๆนะฮะ น่าใช้มากๆนะครับเพื่อนๆฮะ นะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะฮะหรูหรานุ่มนวลคลาสสิกนะครับเพื่อนๆครับ ใครได้เป็นเจ้าของแล้วคุ้มค่า 50% จากราคาป้ายแดงเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับมาพร้อมออปชั่นนะฮะฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังด้วยเพื่อนๆฮะหล่อจริงๆนะฮะเพื่อนๆนะฮะนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านซ้ายไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับรถสวยมากนะครับ ด้านขวาก็สวยนะสันหลังขวาบนนะฮะสวยมากนะฮะ สันหลังขวาบนสวยมากเพื่อนๆฮะนะครับรอยซีลการอยเม็ดอาร์คสันหลัง นะฮะ ซ้ายบนนะฮะสวยมากนะฮะรอยซีลการอยเม็ดอาร์คลื่นไหลลงมานะครับ สวยงามมากเพื่อนๆฮะ นะครับนะฮะ ด้านล่างนะครับ ฝานะครับที่เก็บของนะฮะยางอะไหล่ไม่เคยลงดินเลยนะฮะสวยกริบมีผ้าใบให้ด้วยเพื่อนๆฮะ คุ้มค่านะภายในห้องโดยสารใหญ่โตมโหฬารนะครับ นะคุ้มค่าเบาราคานะครับฝาท้ายปิดโดยออโต้อัตโนมัตินะครับเพื่อนครับนะฮะครับนุ่มนวลคลาสสิกนะครับนุ่มนวลคลาสสิกนะครับแล้วก็ด้านบนนะเป็นสปอยเลอร์มีไฟเบรกให้สวยนะฮะสวยงามมากนะครับเพื่อนครับนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าน็อตยึดฝากระโปรงถอดไม่ถอดสวยไม่สวยนะครับเพื่อนครับนะ น็อตยึดฝากระโปรงเดิมทั้งคันนะไม่เคยถอดไม่เคยขยับ รถสวยๆไมล์น้อยๆนะ ชุดหัวโช้คด้านซ้ายนะครับสวยงามมากนะครับผ่านไปที่นะครับ ปีกคานหน้าด้านซ้ายนะฮะสวยนะฮะปีกคานหน้าด้านขวานะฮะเพื่อนๆฮะ สวยงามมากนะฮะซุ้มหัวโช้คด้านขวา ซอกในสวยนะครับสวยมากนะฮะ น็อตยึดฝาโปร่งฝั่งขวาสวยเพื่อนๆฮะนะครับ ห้องเครื่องนะฮะ สวยสดๆเลยเพื่อนๆฮะกิ๊บกิ๊บเลยนะครับนะฮะผ่านมาที่ฝากระโปรงด้านหน้านะฮะมีรอยติ๊กเกอร์อยู่นะครับเพื่อนๆครับมีตามาสด้าคมชัดลึกนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะฮะนะครับรูกลมแบนเรียบครบหมดเลยเพื่อนๆฮะแผ่นกันความร้อนครบของดีเกรด A ของดีเกรด A นะครับเพื่อนๆครับเสียงเครื่องก็เพราะเหลือเกินนะเพื่อนๆฮะ เสียงเครื่องเพราะมาก นะครับครับใครสนใจรีบมาจับเลยนะเพื่อนฮะรถของเรามีใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณทุกคันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้นะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า30 ปีเราซื้อขายรถมากว่า 30,000 คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยมั่นใจแบบ360 องศาเลยเพื่อนๆครับขอบคุณนะฮะที่เข้ามาดูเราขอบคุณที่ไว้ใจขอบคุณที่เชื่อใจขอบคุณที่มั่นใจนะครับจำชื่อเราไว้ให้ดีๆนะครับรถบ้านคุณ Chawalit ช่อง Chawalit Car เราจะเสิร์ฟรถสวยๆไปให้คุณทุกวันทุกวันทุกวัน ดูรถไม่เป็นซื้อช่องนี้ได้เลยนะครับนะฮะรับรองว่าไม่ถูกหลอกไม่ถูกย้อมแมวแน่นอนนะครับชัวร์แน่นอนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ